สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ หวานจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่อง Islands ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็จริงๆแล้ว ถ้าเป็นชื่อจีนเขาแปลว่าครอบครัวดอกไม้ไฟนะคะกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงในประเทศจีนเลยนะคะ เป็นแนวครอบครัวแล้วก็แฝงไว้ด้วยดราม่าแล้วก็ชีวิตนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้เหมือนกับแบบใกล้เคียงกับชีวิตจริงที่คนเป็นอยู่ดังนั้นคนจีนเขาก็เลยชอบดูกันนะคะ เรื่องนี้มีแต่ดารายอดฝีมือค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหม่าซื่อฉุนนะคะ คุณฉีฟ่านนะคะ แล้วก็มีดารารุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เรื่องนี้นะคะมีทั้งหมด สี่สิบ ตอนด้วยกันค่ะ ก็ on air มาตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ก็เรื่องนี้แน่นอนว่ามันเป็นแนวแบบส่งเสริมสังคมอย่างนี้ก็ต้องลง ซี ซี ที วี นะคะของประเทศจีน แล้วก็รวมทั้งแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งนะคะ Tencent Video ซึ่งในประเทศไทยนะคะ ก็รอนะคะ รอชมกันได้ที่ วี ที วี Thailand นะคะ ก็หวังว่าซีรีส์ดีๆ อย่างนี้จะเข้ามาในประเทศไทยนะคะสำหรับตัวละครนะคะ คุณหม่าซื่อฉุนนั้นรับบทเป็นหลี่อี้จินค่ะ ส่วนคุณฉูฟ่านรับบทเป็นเมิ่งหมิงเว่ยนะคะสำหรับพล็อตเรื่องเนาะก็มีตัวละครนะคะ คือเรื่องนี้เนี่ยมันจะเล่าผ่านตัวของผู้หญิงนะคะ ในตระกูล สาม รุ่นด้วยกันค่ะ นี่เฉียวไห่อินนะคะ ก็ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าในครอบครัวเนี่ยทุกปีใหม่นะทุกคนเนี่ยจะต้องกลับมาบ้านค่ะ มาร่วมเฉลิมฉลองกัน แล้วก็มาให้พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ดังนั้นเนี่ยที่ผ่านมาไม่เคยมีใครฝ่าฝืนกฎเลยค่ะ จนกระทั่งนะคะ หลี่วี่จินเนี่ยซึ่งเป็นหลานนะคะ เป็นรุ่นที่สามละก็เรียกได้ว่าฝ่าฝืนประเพณีค่ะ เพราะว่าเธอนั้นไม่สามารถจะกลับมาที่ตระกูลนะคะ กลับมาที่บ้านตัวเองได้ เพราะว่าต้องไปบ้านแฟนนั่นเองของตัวเธอในช่วงของปีใหม่นะคะ นี่เฉียวไห่อินนะคะ มีลูกสาวอยู่สามคนค่ะ เมิ่งหมิงเหวยนะ คนโตก็ไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของเธอนะคะ เนื่องจากความต่ำต้อยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเออเมิ่งหมิงเหวยนั้นมีความทะเยอทะยานเป็นอย่างมากเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เมิ่งหมิงเหวยนั้นนะคะ ก็มีลูกสาวชื่อว่าหลี่วี่จินเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเออกับลูกสาวก็มีความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกันกับเธอมากๆเลยนะคะ นี่เมิ่งหวานชิงค่ะ ซึ่งเป็นลูกสาวคนที่สองเนี่ย แล้วก็มีเอ่อเถาซูน่านะคะ เป็นแม่ลูกสาวที่มีความสมบูรณ์แบบนะคะ คือมีหลายๆคนอาศัยอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะคะ แต่ต่อมาเนี่ยก็ค้นพบความลับของกันและกันโดยไม่ได้ตั้งใจค่ะ ซึ่งความลับนั้นก็เป็นปมนะคะ ปมในแนวของชีวิตในเรื่องนี้แหละค่ะ นี่กระบวนการของการพบกันนะคะ ค้นพบกันของกันและกันเนี่ย ค้นพบว่าลูกสาวคนที่สามนะคะ เมิ่งเหยียนกับทางด้านของเฉียวไห่อินนั้นนะคะ มีความแข็งแกร่งแล้วก็ไม่ไม่ชอบให้ใครมาบงการชีวิตค่ะ แล้วก็มีในเรื่องแบบของแม่นะคะ แม่ก็คือทางด้านของเฉียวไห่อินนั้นก็ไม่มีความเป็นคือยังไงดีล่ะ เป็นผู้หญิงที่ ไม่อยากจะมีความเข้มแข็งเหมือนแม่นะคะ ดังนั้นแล้วเมิ่งอี้ค่ะก็เลยเลือกเส้นทางเดียวกันกับแม่นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะคะทั้งผู้หญิงสามรุ่นในตระกูลตระกูลเมิ่งก็เป็นเหมือนกับฝูงนกค่ะ แม้ว่าพวกเขาจะเฝ้าดูกันจากระยะไกลแล้วก็มีความสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็อยู่ร่วมกันแต่ถามว่าในเรื่องมีทะเลาะเบาะแว้งกันไหมมีค่ะ ก็แน่นอนนะคะว่าความเป็นครอบครัวใหญ่แล้วพอโตขึ้นก็แยกย้ายกันไป แต่ว่าช่วงปีใหม่จะต้องกลับมาที่บ้านอันนี้คือกฎของตระกูลนะคะ แล้วเรื่องราวต่างๆมันก็ถูกถ่ายทอดให้พวกเราได้เห็นผ่านทางหน้าจอค่ะ ซึ่งเมื่อพิจารณาตามกฎของตระกูลแล้วนะคะ ในช่วงของวันปีใหม่เนี่ยไม่ว่าใครจะเป็นเขยไม่ว่าใครจะเป็นสะใภ้เนี่ยก็จะต้องมาที่บ้านตระกูลเมิ่งนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ขอแบบตั้งคือบรรพบุรุษคือผู้อาวุโสของตระกูลเนี่ยก็ตั้งกฎออกมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในทุกๆปีเนี่ยก็ต้องมาค่ะ เช่นเดียวกันค่ะเมื่อหวานชิงนะคะ แล้วก็อี้อันนะคะ ได้แต่งงานกันทั้งสองครอบครัวนะคะ ทั้งครอบครัวก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เขาเรียกว่าไงดีให้ให้หยุดงานได้นะคะ คือต้องมาที่ตระกูลเมิ่งนะคะ นี่เป็นกฎที่เฉียวไหอินนั้นกำหนดเอาไว้นะคะ ใครก็ตามที่มาแต่งงานนะคะ กับลูกสาวของตัวเองก็ต้องทำเช่นนี้เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้ค่ะหลังจากที่ลูกสาวคนโตนะคะ ของเฉียวไหอินนั้นนะคะ เมิ่งเอ่อเมิ่งหมิงเว่ยค่ะ แต่งงานกันเนี่ยก็มีฉากตอนต้นของซีรีส์เลยนะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันส่งท้ายปีเก่าค่ะ พี่สาวนะคะ ทั้งสามคนของตระกูลเมิ่งนั้นก็พาสามีแล้วก็ลูกๆค่ะ ไปที่บ้านของเฉียวไหอินนะคะ เพื่อจะไปพบกันนะคะ พร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ ซึ่งในเรื่องนะคะก็ทางด้านของเฉียวไหอินนั้นขอให้ลูกสาวนะคะ ปฏิบัติตามกฎนะคะ ณ จุดนี้ในทุกๆปีค่ะ ก็คือในช่วงของส่งท้ายปีเก่าเฉลิมฉลองปีใหม่จะต้องมาอยู่ที่นี่นะคะ ซึ่งเฉียวไหอินนั้นนะคะ เป็นแบบนักธุรกิจที่ที่เก่งมากๆค่ะ แต่ว่านะคะ เธอไม่เก่งในเรื่องของการดูแลสามีหาสามีอะไรเงี้ยไม่เก่งนะคะ ดังนั้นแล้วก็จึงไม่รู้ว่าจะจัดการเรื่องการแต่งงานอย่างไรดี โดยเฉพาะปัญหาการแต่งงานของลูกสาวของเธอนะคะ ซึ่งทุกคนน่ะมีผลกระทบคือการแต่งงานไปแล้วนะคะ มันก็มีเรื่องราวของแม่สามีมีลูกสะใภ้นะคะ ก็เป็นเรียกว่าความรุนแรงอยู่ในระดับที่แตกต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการแต่งงานเนี่ยของลูกๆเนี่ยเสี่ยวไหอินเองก็ก็รับมือได้ลำบากเช่นเดียวกันเวลาที่ลูกๆมีปัญหานะคะ เรามาดูนะคะ อดีตของของทางด้านตระกูลเฉียวกันก่อน นั่นก็คือเราจะไปดูว่าต้นตระกูลนะคะของเฉียวไหอินนั้นมีอย่างไรบ้างค่ะเมิ่งเซียนหลงนะคะ สามีของเฉียวไหอินนั้นเป็นคุณครูในยุคที่ประเทศจีนเพิ่งจะเริ่มการปฏิรูปค่ะ แล้วก็กำลังรอความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เขานั้นนะคะก็มีความสามารถแล้วก็ความรู้ด้านวรรณกรรมอยู่บ้างค่ะ แต่ว่าเขาเป็นคนหยิ่งยโสอวดดีนะคะ แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเลิศที่สุดค่ะ นั่นคือความคิดของเมิ่งเซียนหลงนะคะ ซึ่งเป็นสามีของ เสี่ยวไหอิ่นนั่นเองต่อมานะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะของเมิ่งเซียนหลงค่ะได้จัดเตรียมการแต่งงานนะคะ แบบคุมถุงชนให้เขานะคะ ซึ่งทางด้านของเมิ่งเซียนหลงนั้นก็ยึดมั่นในหลักการกตัญญูต้องมาก่อนค่ะ คือยึดตามหลักของจีนโบราณเลยนะคะ แม้ว่าเขานั้นจะไม่มีความรู้สึกใดๆนะคะ กับคนที่ครอบครัวนั้นจัดหามาให้เลยก็ตาม แต่ว่าเขานั้นก็ยังคงไปแต่งงานกันนะคะ แล้วก็ยังมีลูกชายอีกหนึ่งคนค่ะ เด็กคนนี้ชื่อว่าเมิ่งเหลียงเฉินนะคะ ในเรื่องนะคะ ตัวละครเมิ่งเซียนหลงนั้นมีอายุมากกว่าเสี่ยวไหอิ่นประมาณสิบปีค่ะเมื่อเขามาสอนในหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆนะคะ ก็ได้มาพบกับเสี่ยวไหอิ่น ซึ่งตอนนั้นมีอายุเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นค่ะ ซึ่งในหมู่บ้านนะคะ ก็ให้ความสำคัญกับเด็กผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิงอยู่แล้ว ดังนั้นค่ะ เสี่ยวไหอิ่นนะคะ ก็จึงไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ร่ำเรียนหนังสือเลยแต่ทีนี้การปรากฏตัวของเมิ่งเซียนหลงก็ได้เปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเสี่ยวไหอิ่นนั่นเองนะคะ เพราะว่าเมิ่งเซียนหลงนั้นขอให้เสี่ยวไหอิ่นน่ะไปเลยไปเรียนในชั้นของเขานะคะ ไปฟังการบรรยายของเขาค่ะ ซึ่งก็เปลี่ยนชีวิตของเสี่ยวไหอิ่นนะคะ แล้วก็มีความผูกพันกับเมิ่งเซียนหลงขึ้นมาค่ะ สำหรับเมิ่งเซียนหลงแล้วนะคะ เสี่ยวไหอิ่นนั้นเป็นคนฉลาดขยันอ่อนเยาว์แล้วก็มีความสวยงามค่ะ ซึ่งทุกอย่างนะคะก็คือดีกว่า ดีกว่าภรรยาที่ที่มาจากการคุมถุงชนของเขาหมดเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ยึดหลักกตัญญูนั่นเองนะคะสำหรับเสี่ยวไหอิ่นค่ะ ตัวละครตัวนี้นะคะ ก็เป็นแบบประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆค่ะ แล้วก็รับรู้หนังสือแล้วก็ข้อมูลข่าวสารในช่วงเด็กๆเนี่ยแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ ในช่วงที่ขึ้นมาเป็นวัยรุ่นตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าที่บ้านก็ไม่ได้เห็นความสำคัญว่าผู้หญิงจะต้องเรียนนะคะ เพียงแต่ว่าพอได้มาเจอกับเหมิงเซียนหลงแล้วเนี่ยซึ่งเป็นคนมีความรู้แล้วก็ชอบสอนนะคะ ก็เลยอ่ะดึงเนี่ยทางด้านของเห็นว่าหน่วยก้านของเสี่ยวไหอิ่นดีนะคะ ก็ทำให้เด็กสาวที่เพิ่งจะแลกแย้มนะคะ อย่าง สิบหก ปีอย่างเสี่ยวไหอิ่นนั้น ก็ตกหลุมรักนะคะ เมิ่งเซียนหลงอย่างเขาเรียกว่าอย่างปกติแหละเนาะ <laughs> อย่างปกตินะคะ ผู้ชายเท่มีความรู้ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าไม่นานทั้งสองก็คบหากันแล้วก็อยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืนค่ะ เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ แล้วหลังจากนั้นพอมีข่าวลือเนาะมันข่าวมีข่าวลือออกไปเนี่ยพวกเขานั้นก็หนีไปด้วยกันเลยนะคะ ทั้งสองคนค่ะหนีออกจากหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆเข้าไปอยู่ในเมืองนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เนี่ยค่ะเริ่มทำธุรกิจนะคะ ซึ่งก็ก่อตั้งบริษัทที่ค้าขายเกี่ยวกับสินค้าประมงนะคะ พวกอาหารทะเลบ้างปูกุ้งปลาหอยอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วทางด้านของผู้ที่เป็นผู้ที่สนับสนุนแล้วก็อยู่เบื้องหลังของเฉียวไหอิ่นก็คือเมิ่งเซียนหลงคนนี้แหละนะคะหลังจากที่พวกเขานะคะแบบแต่งงานกันเนี่ยก็เอาเป็นว่ามีแต่ลูกสาวทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกที่รับมาเลี้ยงก็เป็นลูกสาวแล้วก็ลูกของตัวเองอีกสองคนค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ความเป็นเมิ่งเซียนหลงเนี่ยก็คือเป็นผู้ชายที่หยิ่งอวดดี แล้วก็ไม่ปรับตนให้เข้ากับยุคสมัยเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า เขานั้นก็เป็นอยู่นู่นน่ะคือเป็นคุณครูมาตั้งแต่รุ่นที่เพิ่งจีนปฏิรูปนะคะแต่ว่าพอต่อมาเนี่ยประเทศจีนมันก็มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเยอะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเอ่อเมิ่งเซียนหลงนี้เป็นแต่คุณครูได้ค่ะคือสอนได้เท่านั้นแต่ไม่สามารถจะเอาหลักการที่ตัวเองสอนน่ะมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของธุรกิจได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเมิ่งเซียนหลงนั้นไม่สามารถจะทำธุรกิจได้ค่ะก็เลยนะคะภาระตกมาอยู่ที่เสี่ยวไหหวินซึ่งเป็นผู้ที่สามารถจะ adapt นะคะก็คือดัดแปลงความรู้แล้วก็ข้อมูลที่ได้มาจากผู้เป็นสามีนี่แหละเอามา ทำงานนะคะแล้วก็เลี้ยงดูลูกนะคะ ก็ง่ายๆค่ะก็เนี่ยชีวิตมันก็จะเห็นได้ว่าผู้หญิงก็มามีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนผู้ชายที่เป็นรุ่นเก่าเนี่ยก็เขาจะถือว่าเออเขาต้องดูแลภรรยาเลี้ยงลูกแล้วก็ท่องบทกวีแล้วก็วาดภาพไปเรื่อยๆนะคะซึ่งไม่ได้มีหัวในเรื่องของธุรกิจเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็มักจะหมกมุ่นอยู่กับตัวเองเท่านั้นค่ะในขณะที่เฉียวไหอินนะคะเป็นตัวละครผู้หญิงที่แบบอุ้ยแต่แล้วต้องหันมาทำงานหนักมากขึ้นนะคะแล้วก็มาทำธุรกิจทำอาชีพการงานเพื่อที่จะเอาเงินเข้ามาในครอบครัวนะคะทางด้านของเมิ่งเหยียนนะคะก็คือก็กล่าวไว้ว่าในงานการกุศลนะคะนี่เป็นลูกสาวเนาะก็ได้รับอิทธิพลมาจากคุณพ่อนะคะแท้จริงแล้วเนี่ยเมิ่งเซียนหลงนั้นก็ตือรือร้นในเรื่องของการทำการกุศลค่ะคือแบบ จิตอาสาอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าค่ะการทำจิตอาสาในยุคต่อๆมาเมื่อประเทศจีนมันมีการพัฒนาแล้วเนี่ยมันก็คือต้องใช้เงินน่ะก็คือการเอาเงินบริจาคนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเงินเอามาจากไหนก็เอามาจากผลนะคะผลผลิตจากการทำธุรกิจของเฉียวไหอินผู้เป็นภรรยานี่เองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเฉียวไหอินนั้นรับบทหนักในการทำงานแล้วก็ก่อตั้งโรงงานนะคะคือทำธุรกิจเก่งนั่นเองแล้วก็ให้เงินสามีนะคะกับเมิงเหยียนค่ะเอาไป ซึ่งเป็นลูกอะเนาะเอาไปเอ่อเอาไปบริจาคอีกทีหนึ่งนะคะไปเอาหน้าเอาตาอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งเมิ่งเซียนหลงนะคนประเภทนี้ก็จะมีชื่อเสียงที่ดีมากๆภาพลักษณ์ดีมากๆในภายนอกนะคะซึ่งผู้ที่หาเงินอยู่งกงกงกนะคะอย่างเสี่ยวไหอินนั้นก็ไม่เคยพูดอะไรสักคำเลยค่ะซึ่งนี่ก็เพียงพอที่จะทำให้เห็นถึงทัศนคตินะคะของเฉียวไหอินที่มีต่อการแต่งงานแล้วก็ปัญหาในการแต่งงานนะคะของคู่นี้แหละค่ะของเฉียวไหอินกับเมิ่งเซียนหลงนะคะเมิ่งเซียนหลงนั้นนะคะก็เป็นคนที่เห็นแก่ตัวแล้วก็ขี้ขลาดแล้วก็ไม่มีความรู้สึกรับผิดชอบนะคะเพราะว่าเอ่อเขาก็คืออย่างที่หวานบอกคือภรรยาเป็นผู้ทำงานแล้วก็ทำธุรกิจแล้วก็เอาเงินมาในครอบครัวนะคะส่วนเมิ่งเซียนหลงนั้นเป็นสายแจกค่ะไปบริจาคบ้างนะคะแล้วก็ยังมีความรู้สึกผิดต่อภรรยาเก่าของเขาที่แต่งจากการคุมถุงชนเนาะที่มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนนะคะก็มักจะส่งเงินไปให้เยอะอ่ะเออต่อปีส่งให้เยอะมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วต่อหน้าคนภายนอกเนี่ยเมืองเซียนหลงโอ้โหค่ะเป็น โคตรจะสุภาพบุรุษโคตรจะเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือสุดๆเลยนะคะซึ่งณจุดนี้นะคะเสี่ยวไหอิ่นก็ไม่ได้มีคำคำบ่นอะไรเลยค่ะก็แล้วแต่สามีเลย <laughs> สามีอยากทำอะไรนะคะเธอก็ไม่เถียงไม่พูดไม่จาแล้วแต่เอออยากใช้เงินอยากจะส่งเงินไปให้เมียกับลูกเก่าก็ส่งไปได้เลยนะคะซึ่งเออเฉียวไหอิ่นนี่ยอมรับผู้ชายคนนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะบางทีพวกเราดูเนาะอย่างพวกเราเป็นผู้หญิงที่แบบอยู่ในยุค สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็จะมีความรู้สึกว่าตายตายนะคะเหมือนได้ไดโนเสาร์เป็นสามีอะไรประมาณนี้ <laughs> ได้ไดโนเสาร์เป็นสามีนะคะไม่ยอมปรับตัวเลยนะคะยุคสมัยก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ก็คือแล้วแต่นอกชีวิตของครอบครัวใครก็ครอบครัวมันนะคะนี้เสี่ยวไหอิ่นนะคะหลังจากที่ให้การยอมรับนะคะสามีที่ทำนิสัยแบบนี้อย่างสุดๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดแล้วเนี่ยนะคะก็ทำให้นะคะทัศนคติอันเนี้ยที่มันเรียกได้ว่ามันเป็นทัศนคติที่ผิดนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่ลูกสาวซึ่งเกิดในยุคใหม่นะคะแบบปี หนึ่งเก้า แล้วก็มาที่แบบปี สองพัน อะไรแบบเนี้ยลูกสาวทั้งสามคนที่เกิดมารวมทั้งหลานสาวด้วยนะคะหลี่อี้จินเนี่ยก็เลยทำให้ทางด้านเสี่ยวไหอิ่นนั้นนะคะไม่ไม่เห็นถึงปัญหาอะไรเพื่อนเพื่อนเข้าใจปะก็คือลูกสาวหรือว่าหลานสาวนี้หาเงินทำงานงกงกงกให้กับให้กับสามีใช้อะไรแบบเนี้ยเสี่ยวไหอิ่นก็เลยแบบอุ๊ยไม่ไม่เห็นว่าจะมีอะไรแปลกเพราะชีวิตของนางก็เป็นเช่นนั้นใช่ไหมล่ะคะแต่จริงๆแล้วเวลาที่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปทั้งผู้ชายผู้หญิงก็ควรจะช่วยกันไม่ควรจะแบบมาโยนภาระให้กับแบบผู้หญิงเป็นผู้ที่เป็นช้างเท้าหน้าในเรื่องของการทำธุรกิจหาเงินนะคะเมิ่งหมิงเหวยนะคะลูกสาวคนโตของเฉียวไหอิ่นเนี่ยแต่งงานกับหลี่เฉิงจื่อค่ะซึ่งภายใต้การดูแลนะคะของเธอซึ่งเนื่องจากว่าโรคที่ขานะคะเป็นโรคเป็นโรคที่ขาเรียกว่าเป็นแบบง่อยๆอ่ะขาไม่มีแรงนะคะแต่ว่านะคะหลี่เฉิงจื่อนั้นก็ไม่มีความสามารถหรือว่าไม่สามารถจะเสแสร้งแซงได้นะคะคือเขานั้นนะคะเหตุผลที่เขาเต็มใจแต่งงานกับภรรยาที่แบบขาไม่มีแรงก็คือเรียกว่าภรรยาที่เป็นง่อยเนี่ยก็เพราะว่านะคะทางด้านของเมิ่งหมิงเหวยนั้นสามารถแต่งกับเขาแล้วก็อยู่เฝ้าบ้านได้เพราะว่าที่บ้านก็มีแม่สามีแก่ๆอยู่นะคะก็จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันนั่นเองค่ะซึ่งก็จะนำความสะดวกมาสู่งานของเขาเพราะเขาสามารถจะเดินทางไปทำธุรกิจแล้วก็ไปทำการงานได้นั่นเองนะคะเมิ่งหมิงเหวยนั้นนะคะซึ่งใช้ชีวิตแต่งงานแบบแบบไร้เขาเรียกอะไรเดียไร้ความสัมพันธ์ทางเพศเนาะแล้วก็เรียกได้ว่าไร้ความรักมาเป็นเวลาเกือบสามสิบปีนะคะก็ฝากความหวังนะคะไว้กับลูกสาวนะคะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆงงว่าอ้าวแล้วทำไมมีลูกสาวไม่มีความสัมพันธ์ทางเพศก็คือมีกันตอนวันแต่งงานไงช่วงนั้นนะ <laughs> ช่วงโปรโมชั่นแค่ไม่กี่วันค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีอีกเลยซึ่งก็ไม่มีเพศสัมพันธ์มาประมาณสามสิบปีแล้วนะคะแต่ว่าก็ได้ลูกสาวมาคนหนึ่งนะคะดังนั้นแล้วนะคะเธอก็เชื่อว่าตราบใดที่เธอนั้นเลี้ยงลูกสาวดีๆทำดีกับลูกสาวค่ะ ก็จะทำให้ลูกนั้นรักเธอแล้วก็มีความภาคภูมิใจอะไรอย่างนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะก็คือเป็นอีกหนึ่งแม่นะคะที่แบบว่าคอยสนับสนุนลูกให้ประสบความสำเร็จในอนาคตสุดๆเลยค่ะ แต่ว่าความรักนะคะที่มันกลายเป็นรักจนหายใจไม่ออกของแม่อย่างเมิ่งหมิงเหวยนะคะที่มีต่อลูกสาวเนี่ยมันกลายมาเป็นอุปสรรคต่อความก้าวหน้าของหลี่อี้จินค่ะผู้เป็นลูกสาวนะคะ ซึ่งลูกสาวนั้นน่ะด้านเป็นคนที่มีจิตใจที่ที่อ่อนไหวค่ะเพื่อนๆใช้ชีวิตอยู่ในห้วงแห่งความเจ็บปวดนะคะ แล้วก็แม่แม่ทำให้หมดนะแม่คือจัดการเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้หมดนะคะชั่วชั่วชั่วเพื่อที่จะให้แบบลูกมีเวลาในการศึกษา แล้วก็ให้ลูกมีเวลาในการทำในสิ่งที่ตัวเองอ่ะคิดว่าต่อไปในอนาคตลูกจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่าสิ่งนี้มันกลายเป็นทำให้หลี่อี้จินนะคะช่วยตัวเองไม่ได้ค่ะ คือไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้นะคะ ในเวลานี้ค่ะ เธอก็ได้รู้ว่าแม่ของอดีตแฟนนะคะของของเธอเนี่ยก็คือฆ่าพ่อของเขาจริงๆค่ะ นั่นก็คือโจโจนะคะ ซึ่งโจโจนั้นมีครอบครัวที่เลวร้ายกว่าเธอด้วยซ้ำไปค่ะ หัวใจของเธอนะคะก็ดูว่าฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง เธอก็ยืนการที่จะกลับมาอยู่กับโจโจค่ะ เพราะเธอก็เชื่อมั่นในความรอบคอบของตัวเอง คือเป็นผู้หญิงที่เชื่อมั่นว่าตัวเองสามารถจะเอาอยู่นะคะ ปัญหาทุกอย่าง เธอรักผู้ชายคนนี้จริงๆ ถึงแม้ว่าผู้ชายมันจะแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ยื้ออยู่ฝ่ายเดียวเนี่ย กระตือรือร้นอยู่ฝ่ายเดียวมันไม่ได้ค่ะ เพราะว่านะคะ ครอบครัวต่างกันเยอะค่ะ หลี่อี้จินนั้นนะคะ พอได้มาอยู่ในครอบครัวของโจโจเนี่ย ก็รู้ว่าตายแล้วคนคนรอบตัวนะคะของของเธอทุกๆคนเลยอะค่ะ คือไม่มีความสุขเลย ยกเว้นสามีของเธอคือโจโจเนี่ยที่มีความสุข เพราะว่าเธอนั้นทุ่มเทความรักให้กับสามีนะคะ มากกว่าครอบครัวซึ่งเป็นซึ่งเป็นทุกข์กันทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนางเอกนะคะในจะเรียกว่านางเอกก็เรียกว่าตัวเอกแล้วกันค่ะ ตัวละครนะคะ ก็ต้องหันกลับมามองคนที่อยู่ในครอบครัวของตัวเองด้วยนะคะ แบบเออเจอตัวเองอ่ะก็ไม่ได้มีความสุขแต่ตัวเองรับได้นะคะ แล้วก็ต้องการจะประคับประคองแล้วก็ช่วยเหลือโจโจผู้ชายที่ตัวเองรักนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันก็ทำให้ญาติพี่น้องทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกทุกข์ระทมไปหมดเลยนะคะหวานว่าด้วยจุดแบบนี้มันก็น่าจะไปเข้ากับเรื่องราวของสังคมแล้วก็วัฒนธรรมของคนจีนนะคะ ซึ่งมันก็น่าจะมีคนแบบนี้จริงๆก็เลยทำให้ไอซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นที่นิยมในประเทศจีนก็คนเขาดูกันเยอะนะคะ ในตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะแล้วจุดที่สำคัญนะคะก็คือคนเราอ่ะเวลารักกันเยอะๆอย่างหลี่อี้จินนะคะกับโจโจเนี่ยในช่วงหนึ่งถือว่าโอ๊ยขาดกันและกันไม่ได้เลยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะพอเวลามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งความรักอย่างเดียวมันก็ไม่สามารถจะทำให้ดำรงชีพได้ มันก็ต้องแบบเปลี่ยนความรักให้เป็นข้าวน้ำมันเกลือเป็นของกินเป็นอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็มีแรงจูงใจจากปัจจัยภายนอก เนื่องจากว่าการเปลี่ยนแปลงไปของสังคมแล้วก็ค่าครองชีพในประเทศจีนนะคะ ก็ทำให้ คนในครอบครัวของสามีนะคะ อย่างโจโจอะไรแบบนี้ก็มารบกวนมากยิ่งขึ้นนะคะ รบกวนสะใภ้นั่นเองค่ะ ทีนี้จากที่ครอบครัวนะคะของสะใภ้นั้นปกติก็ทุกข์อยู่แล้วที่ลูกสาวไป ไปแบบ ดีแล้วก็ดูแลโจโจมากเกินไปอะไรแบบนี้แล้วก็ยิ่งทุกข์เข้าไปอีกคราวนี้ก็ทุกข์ลามมานะคะ ถึงตัวของหลี่อี้จินเองด้วยนะคะในเรื่องนี้นะคะมีตัวละครหลายตัวค่ะ ซึ่งตัวของเขาเองโดยเฉพาะที่เป็นตัวของเขาเองอ่ะมันดีเพื่อนๆคือเป็นคนนิสัยดีอะไรดีแต่ว่านะคะแต่ว่าค่ะการที่แบบสิ่งแวดล้อมนะคะครอบครัวแบบยังไงดีคือสมมุติว่าเรามาจากครอบครัวที่โอเคอยู่แล้วแล้วเราไปแต่งเข้าครอบครัวที่แบบโอ้โหเข้าไปแล้วรู้สึก <laughs> หายใจไม่ออกหายใจไม่เต็มท้องอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าเข้าไปแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งโอเคจิตใจเขาดีแต่ว่าเขาถูกเลี้ยงดูแล้วก็ถูกเป่าแบบ เป่าหูมาเรื่อยๆนะคะ <laughs> เลี้ยงดูมาอย่างคดเคี้ยวอ่ะไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงดูมาอย่างดีอ่ะก็ยากเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไปฝังอยู่ในจิตสำนึกนะคะของคนคนนั้นซึ่งเติบโตมาจากครอบครัวที่ที่ที่ได้รับการเลี้ยงดูมาไม่ดีนะคะคือมันมันจะมีติดอยู่ในจิตสำนึกในส่วนลึกของเขาแล้วก็วันหนึ่งอ่ะมันจะแบบการจัดการทางอารมณ์เนี่ยถ้ามันหลุดไปในเรื่องของวุฒิภาวะปุ๊บนะคะมันจะแสดงถึงธาตุแท้ของคนคนนั้นออกมานะคะซึ่งณจุดนี้มันก็เหมือนกับเนี่ยเรื่องนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะคะในช่วงแรกมันจะเสนอปัญหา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 ที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะคะพอในช่วงของหลังจากกลางเรื่องมาก็จะเป็นเรื่องของวิธีการบำบัดนะคะบำบัดว่าโอเคปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยสามารถจะผ่อนคลายได้อย่างไรบ้างและจุดที่สำคัญก็คือถ้ามันเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยนะคะก็ต้องยอมปล่อยมือค่ะซึ่งณจุดนี้ก็จะมีตัวละครบางคนก็จะมาเป็นตัวแทนของผู้หญิงในสมัยแบบยุคโบราณนะคะที่มีความเชื่อคือจีนเพิ่งปฏิรูปใช่ไหมคะมันก็จะมีความเชื่อที่ฝังหัวมาว่าเออผู้หญิงเนาะก็ต้องถ้าไม่ไม่ได้แต่งงานแล้วถ้าไม่มีลูกถ้าไม่มีอะไรเงี้ยก็จะลำบากในชีวิตอนาคตอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ถ้าแต่งงานไปแล้วก็ต้องมีสามีเดียวไม่ว่าสามีนั้นจะไปมีใครจะเลวร้ายแค่ไหนก็ต้องอยู่กับสามีเดียวอะไรแบบนี้ในเรื่องนี้ก็มีค่ะแต่ก็มีตัวละครบางคนที่ปรับตัวได้นะคะกับสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็โอเคในเมื่อมันไปด้วยกันไม่ได้คนละทางกันเลยนะคะก็ปล่อยวางไปนะคะก็มีค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะมันยังไม่จบนะคะ <laughs> เรื่องนี้มันยังไม่จบค่ะความรักความอบอุ่นความผิดหวังนะคะในตัวของลูกหลานแล้วก็ความความภาคภูมิใจในตัวของลูกหลานนะคะแล้วก็รุ่นปู่ย่าตายายที่ยังอยู่คือคนจีนก็มีอายุยืนกันนะคะเขาก็อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะแล้วก็ทุกๆวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะตรุษจีนก็ลูกหลานก็จะกลับมานะคะในเรื่องนี้ก็จะเป็นอะไรที่โอเคค่ะ สะท้อนนะคะชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็ปัญหามากมายที่มันเกิดขึ้นในในสังคมจีนนะคะซึ่งมันก็มีความใกล้เคียงเนาะบางบางครอบครัวในประเทศไทยก็อาจจะเป็นในแนวนั้นก็ได้เพราะที่ประเทศไทยก็มีคนจีนมาอาศัยอยู่เยอะเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมอะไรต่างๆก็ถึงแม้ว่าจะมีการดัดแปลงไปบ้างแล้วนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีเงาเงานะคะยังมีเงาเงาแล้วก็มีกลิ่นอายของของวัฒนธรรมที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษนะคะถามว่าดูบางฉากแล้วอึดอัดไหมก็อึดอัดนะคะเพราะว่าก็เห็นใจตัวละครไงก็คือตัวของคู่เราอะคือตัวของสามีอะดีนะคะอย่างโจโจเนี่ยเขาก็คอยปกป้องหลี่อี้จินที่แต่งเข้ามาในครอบครัวของเขานะคะแต่ว่าโอ้โหค่ะในครอบครัวของฝ่ายชายก็มีปู่ย่าตายายอยู่นะคะแล้วก็ปักจาดอะเป็นครอบครัวปักจาด <laughs> เออเป็นครอบครัวปักจาดแล้วก็ชอบการทะเลาะวิวาทนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีความขัดแย้งกันระหว่างนะคะภรรยากับทางพ่อแม่ของตัวเองแล้วก็ปู่ย่าตายายของตัวเองนะคะกระทบกระทั่งกันแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆทุกวันทุกวันนะคะแล้วก็มีการใส่ร้ายภรรยานะก็อย่างที่หวานบอกว่าโอเคโจโจน่ะเขาเป็นคนดีนะคะคิดดีแต่ว่าด้วยความที่โอ้โหอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนี้มันก็มีบ้างที่หลุดๆนะคะก็คือต้องแบบเชื่อพ่อเชื่อแม่เชื่อปู่เชื่อย่าค่ะแล้วก็เขานั้นไม่สามารถจะห้ามทางด้านปู่ย่าตายายที่จะโทรไปทำให้ตระกูลเมิ่งอับอายต่อแบบอะไรเงี้ยค่ะคือปากจัดเอาง่ายๆนะคะแล้วก็จะต้องให้แบบมามาช่วยเหลือเป็นสะใภ้แล้วก็ต้องช่วยเหลือนะเงินบ้างอะไรบ้างอะไรแบบนี้ค่ะก็เออแล้วเวลาที่ที่ทะเลาะกันนะคะถึงแม้ว่าหวานจะชมว่าโจโจนี่เป็นสามีที่ที่แบบโอเคในตัวของผู้ชายตัวเขาเองอะ่ะคือเป็นคนจิตใจดีก็จริงแต่ว่าเวลาที่มีความขัดแย้งนะคะกับภรรยาหลี่อี้จินเนี่ยค่ะหลี่อี้จินจะต้องเป็นคนแรกที่ยอมจำนนนะคะจะต้องเป็นคนที่แบบที่แบบยอมผิดอ่ะเออไม่ชอบณจุดนี้นะคะคนเรามันก็ต้องตรงไปตรงมาใช่ไหมล่ะก็ถ้าเราผิดนะคะผู้ชายจะผิดก็ผู้ชายก็ต้องเป็นฝ่ายขอโทษได้แต่ว่านี่มันก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าผู้หญิงอะค่ะก็มักจะบอกว่าเออฉันผิดฉันขอโทษอะไรแบบนี้นะคะอืมดูแล้วก็บางฉากมันก็อึดอัดค่ะ <laughs> เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ชอบในแนวนี้นะคะดูแล้วมันอุ้ยตายแล้ว real ๆค่ะก็รอดูเรื่องนี้กันได้นะคะครอบครัวดอกไม้ไฟหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษคือ Islands ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ